โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับแซ็กบาร์เบอร์นะครับผม นะครับวันนี้ จะมานะครับ รีวิวนะครับปัตตาเลี่ยนที่ใช้ได้จริงนะครับ ราคาประหยัดนะครับอยากให้ทุกคน เอ่อได้ใช้ตัวดีๆนะครับไม่ต้องไปเสาะหานะครับหรือว่าทดลองซื้อนะครับ นะครับภายในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำปัตตาเลี่ยนเจาะจงไปเลยว่าต้องใช้รุ่นนี้นะครับ ที่ผมเลือกมาแล้วนะครับมันก็ดีสำหรับทุกคนแล้วแหละนะครับ ก็สำหรับใครที่ เอ่อยังไงอ่ะก็คือแบบงบน้อยนะครับ แบบไม่ค่อยมีตังค์นะครับแต่อยากได้ปัตตาเลี่ยนแบบดีๆเลย ราคาแบบคุ้มนะครับ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมที่จะแนะนำเข้ามานะครับเป็นตัว ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับผมจะเอามาเปรียบเทียบเลยนะครับตัวที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนใช้นะครับเป็นนะครับ kemei หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับเป็นตัวนี้นะครับส่วนผมที่จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูก็คือ Super V นะครับตัวนี้เป็นค่อนข้างที่จะใหม่กว่านะครับแต่ตัวนี้นี่เก่าแล้วนะครับแต่ตัวรุ่นใหม่ของเขาจะมีจอบอกสถานะตรงนี้นะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ แต่เจ้า Super V นี่คือตัวใหม่เลยนะครับนะน่าจะสองพันยี่สิบสามนะครับตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาพามาดูกันคร่าวๆเลยนะครับ เอ่ออาจจะไม่ได้ละเอียดมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะ คร่าวๆให้ดูนะครับ วัสดุนะครับมาดูที่วัสดุก่อนนะครับเจ้า Super V นะครับตัวนี้นะครับ คือน้ำหนัก มาบอกน้ำหนักก่อนน้ำหนักคือยังไงอะ ตัวนี้หนักกว่านะครับทุกคนนะ แต่ว่าแปลกนะครับเป็นวัสดุเนี่ยเขาเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับเออเป็นไฟเบอร์ นะครับส่วนตัวนี้อลูมิเนียมนะครับ นี่ครับอลูมิเนียมนะครับ นะครับอย่าเอ่อตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบนะครับก็คือคุ้มแน่นอนนะครับ ทีนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่สวิตช์เปิดเป็นสแตนเลสนะครับ สวิตช์เปิดเป็นสแตนเลสแต่ว่าผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันหักนะครับเอ้ยมันไม่ได้หักสิ เอาเป็นพลาสติกเออโทษทีครับลูกเอ่อโทษทีครับเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าตัวเก่ามันหักแล้วมันเป็นสีเลสนะครับ เป็นที่เหลือก็คือเป็นเอ่อสแตนเลสหมดเลยนะครับนี่ นะครับ อ่าทีนี้มาดูไฟบอกสถานะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนี่ก็เป็นสีน้ำเงินแต่เสียงครับผมเนี่ย ผมจะให้ดูเสียงนะครับ คือมันดังน่าเกลียดมากครับเดี๋ยวดูตัวนี้เงียบ นะครับ เจ้า Super V นี่ค่อนข้างที่จะดังนะครับ และตัวนี้ก็คือเงียบมากนะครับ เงียบ ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคานะครับ ราคา ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ไม่ถึงพันนะครับ แต่เจ้า Super V พันสามนะครับ เออนะครับ พันสาม ตัวนี้ไม่ถึงพัน ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแปดร้อยนะครับ อ่า ถ้าใครอยากได้ นะครับ ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะชี้พิกัดไว้ให้ไปสั่งซื้อเลยนะครับ แล้วกลับมาคอมเมนต์มารีวิวให้กับช่องผมด้วยนะครับ ว่ามันดีจริงไหม นะครับ จริงแล้วแต่ละบ้านนะครับ ควรมีไว้สักเครื่องนะครับผม เออ จริงๆผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าอยากลงใหม่นะครับ เพราะว่า ช่องมันไม่มีคนดูนะครับผม เออ อยากลงลงใหม่นะครับ ก็ที่มาบอกเนี่ยก็คือแบบ อาจจะยังไม่รู้กันนะครับนะครับสำหรับใครที่เป็นช่างอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ อยากลองเอาไปใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันดีนะครับ คม แบตอึดนะครับ นะครับ เรื่องแบตนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยครับ คือชาร์จเต็มสามชั่วโมงใช่ไหมครับ ใช้ไปยาวๆเลยวันหนึ่งนะครับ ผมเป็นช่างตัดผมเนี่ยผมใช้ ผมใช้วันหนึ่งแบบไม่ได้ชาร์จเลยนะ เออ นะครับ โคตรอึดจริงๆ แบตมันอึดมากๆครับผม อยากให้ลองไปใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ เค มาย หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ เออ ถ้าไม่ไม่ไม่ไปสั่งซื้อตามพิกัดผมก็ได้นะครับ ลองไปหาซื้อที่อื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้ถูกเท่าผมนะครับ เพราะว่าผมเสาะหามาให้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เจ้า Super V นี่ก็ ผมขอผ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมสั่งมาผมไม่ได้ใช้หรอก เพราะมันมันดังเกิน แล้วทีนี้ตัดไปแล้วลูกค้ารู้สึกว่า เออมันดกหูนะครับ และตัดเด็กเด็กก็กลัวนะครับนะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ เออนะครับผม ก็ฝาก ช่องด้วยนะครับผม เป็นช่องใหม่นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดติดตาม กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ จะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ